วิกฤต ข้าวแพง สมัยรัชกาลที่ 6 รัฐบาลแก้ปัญหาข้าราชการฝรั่งขอขึ้นเงินเดือนอย่างไร ภาพ ชาวนาใช้ควายช่วยไถนา วิกฤต ข้าวแพง สมัยรัชกาลที่ 6 วิกฤต ข้าวแพง เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเป็นผลสืบเนื่องมาจากทุพภิกขภัยครั้งใหญ่ในประเทศติดต่อกัน เริ่มจากเกิดน้ำท่วมจังหวัดภาคกลางทั้งหมดในพ.ศ. 2460 ที่เรียกกันว่า น้ำท่วมปีมะเส็ง ต่อด้วยฝนแล้งในพ.ศ. 2461 ทำให้ผลผลิตข้าวในประเทศตกต่ำเป็นประวัติการณ์ ขณะเดียวกัน ประเทศใกล้เคียงไม่มีข้าวขายแต่ประเทศสยามมีขายและขายได้เป็นราคาถึง 56.9 ล้านบาทเศษภายใน 4 เดือนข้าวภายในเมืองจึงแพงขึ้น เรื่องวิกฤตข้าวแพงนี้พระวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลภฤทธิยากรผู้ช่วยราชเลขานุการในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเล่าไว้ใน อัตชีวประวัติพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยลาภฤทธิยากร ว่า ครั้งหนึ่งพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปซ้อมรบเสือป่า ระหว่างบ้านโป่งกับโพธารามได้ทรงรับลายพระหัตถ์กรมหลวงราชบุรีอีกแล้วว่าในปีนั้นฝนแล้งมากการทำนาไม่ได้ผลพอเพียงสมควรจะออกกฎหมายกักกันข้าวที่เคยส่งออกไว้ให้ราษฎรบริโภคในบ้านเมือง รับสั่งให้พ่อรีบนำลายพระหัตถ์นี้ไปกรุงเทพมหานครถวายทูลกระหม่อมเล็กให้ทรงเรียกประชุมเสนาบดีและประทับเป็นประธานแทนพระองค์ ตกลงอย่างไรให้นำมากราบบังคมทูลโดยเร็ว เวลานั้นไม่มีถนนรถยนต์ได้รีบเดินทางรถไฟจากสถานีคลองตาคตจังหวัดราชบุรีมากรุงเทพมหานคร ไปเฝ้าทูลกระหม่อมทูลกระหม่อมทรงพระสวนปราศัยว่าแหมแต่งตัวสวยจริงนะ มาเฝ้าในเครื่องสนามเสือป่าที่แต่งอยู่ แล้วทรงสั่งให้รีบนัดประชุมในวันรุ่งขึ้น ท่านเสนาบดีเข้ามาประชุมพร้อมเพรียง แต่เสนาบดีเกษตรศาสตร์ทูลขอให้เลื่อนประชุมออกไปอีกวันหนึ่งเพื่อให้เวลาให้เสนาบดีที่ไม่รู้ภาษา ได้หาหมอความมาพูดแทนตัวผู้เป็นประธานตรัสไม่ยอมให้ทำดังนั้น ว่าที่นี่เป็นที่ประชุมเสนาบดีจะให้คนอื่นเข้ามายุ่งนั้นยอมไม่ได้ ถ้าปรากฏว่าเสนาบดีผู้ใดไม่รู้เรื่องพอจะปรึกษาหารือกันได้ขอให้ชี้ให้ทราบ ถ้าทรงเห็นด้วยจะทรงกราบบังคมทูลขอให้ถอดได้ ความก็สงบไปได้ทราบว่าวาระถัดไปท่านเสนาบดีสองคนพกหนังสือกราบถวายบังคมลาออกจากราชการเข้ามาด้วย แต่ก็มิได้มีเหตุที่จะต้องยื่น ภาพ พระวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยลาภฤทธิยากร ครั้นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จนิวัตพระนครแล้ว ทรงนำเรื่องนี้เข้าหารือในที่ประชุม เสนาบดีสภาเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ.
2462 ที่ประชุมเสนาบดีตกลงให้ยกเลิกภาษีอากรบางอย่าง ให้รัฐบาลซื้อข้าวมาขายในราคาถูก และจ่ายเงินแถมพบผู้มีรายได้น้อย และต่อมาวันที่ 26 พฤษภาคม พ.ศ. 2462 เสด็จออกขุนนางและประชุมเสนาบดีเรื่อง ข้าวแพง ต่อจากสัปดาห์ก่อน มีพระราชดำรัสว่าการแก้โดยวิธีต่างๆนั้นอาจไม่ได้ผลน่าจะลองแก้โดยวิธีเก็บภาษีเงินได้จากบุคคลที่ร่ำรวย ให้กระทรวงพระคลังมหาสมบัติลองร่างพระราชบัญญัติมาทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายและให้ขอยืมผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายจากกระทรวงยุติธรรมไปช่วย ให้กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงนครบาลสืบดูว่าบุคคลชนิดใดร่ำรวยมากที่สุดเช่นได้กำไรจากการค้าขายนอกจากนั้นที่ประชุมตกลงให้เพิ่มเงินเดือนเสมียนพนักงานจาก 50 บาทเป็น 60 บาท ในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2462 ยังคงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสนาบดีสภาที่มีการประชุมทุกวันจันทร์คงพิจารณาแก้ปัญหาเรื่อง ข้าวแพงและค่าครองชีพต่อเนื่องกันมาทุกสัปดาห์ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดดังนี้ 1. ปิดอ่าวออกกฎหมายห้ามส่งข้าวออกนอกพระราชอาณาเขต 2. ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งเจ้าพนักงานกำกับตรวจตรา6ท่านคือพระเจ้าพี่ยาเธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ เจ้าพระยายมราชเจ้าพระยาสุรสีห์วิสิตสถศักดิ์ นายวิลเลียมสัน พระยาอินทรมนตรี และพระยามโนปกรณ์นิติธาดา 3. ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกเงินอากรค่านาสำหรับตำบลต่างๆในจังหวัดนนทบุรี 45 ตำบลตำบลต่างๆในอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี 4. ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จ่ายเงินเพิ่มพิเศษให้ข้าราชการสถานกงสุลที่ปีนัง กลักตา สิงคโปร์และข้าราชการสถานทูตที่โตเกียว 5. ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกเลิกค่าธรรมเนียมจดทะเบียนล้อเลื่อนบางชนิด ต่อจากนั้นในวันที่ 9 มีนาคม 2462 ยังได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตรา พระราชบัญญัติกำกับตรวจตราข้าว พระพุทธศักราช 2462 โดยทรงพระราชปรารภถึงการทำนาพ.ศ. 2462 ว่า ฝนฟ้าอากาศไม่ปกติเป็นเหตุให้ได้ผลน้อยน่าวิตก จึงได้มีพระราชดำรัสสั่งกรรมการกำกับตรวจตราข้าวให้ใส่ใจระมัดระวังดูความยากแค้นของราษฎรอันจะมีมาก่อนฤดูเก็บเกี่ยวในปีหน้า ถ้าเห็นจำเป็นจะต้องจัดระเบียบราคาข้าว ก็ให้เตรียมการจัดการให้ทันท่วงที บัดนี้กรรมการกราบบังคมทูลว่าเมื่อได้ห้ามมิให้ข้าวออกไปนอกพระราชอาณาเขตรอแล้ว ปริมาณแห่งข้าวคาดคะเนว่าจะเก็บเกี่ยวได้ในปีนี้นั้นจักมีพอใช้ตลอดถึงฤดูทำนาปีหน้า แต่ว่าผลเมล็ดข้าวที่มีอยู่ตามท้องที่นั้นมิได้สม่ำเสมอกัน บางท้องที่ก็มีมากบางท้องที่ก็มีแต่พอเลี้ยงตัวบางท้องที่ก็ขาดแคลนทีเดียวเมื่อเป็นเช่นนี้การจำหน่ายธัญญาหารแก่ประชาชนให้ได้มีข้าวทั่วถึงกัน จึงเกิดเป็นการสำคัญเพราะในสมัยที่มีเหตุดังนี้ย่อมเป็นธรรมดาที่บุคคลบางจำพวกจะฉวยโอกาสซื้อข้าวกักไว้ขายให้ได้กำไรเกินประมาณ จึงเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องจัดระเบียบราคาข้าว เพื่อได้ทำการช่วยเหลือราษฎรดังได้มีพระบรมราชโองการสั่งไว้ ทรงพระราชดำริ เห็นชอบด้วยความคิดที่กราบบังคมทูลพระกรุณา และระเบียบราคาข้าวที่จะจัดนั้นจักให้เป็นประโยชน์ทั้งในทางที่จะช่วยราษฎรที่ขาดแคลนให้ได้ซื้อข้าวสำหรับบริโภคและทำพันธุ์ได้ด้วยราคาพอสมควร และในทางที่จะรักษาผลประโยชน์ของชาวนาที่ทำนาได้ผลให้ขายข้าวได้ราคาเป็นกำไรพอคุ้มกับความเหน็ดจอเหนื่อย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติกำกับการตรวจตราข้าวขึ้นไว้ใช้ชั่วคราว พระราชบัญญัติกำกับตรวจตราข้าวนี้ได้ใช้บังคับมาจนสิ้นสุดฤดูทำนาพ.ศ. 2463 ซึ่งปัญหาขาดแคลนได้สิ้นสุดลงพระราชบัญญัติฉบับนี้จึงเป็นอันพ้นสมัยบังคับใช้ไปพร้อมกับมาตรการเพิ่มเงินเดือนเสมียนพนักงาน จาก 50 บาทเป็น 60 บาทดังมีความปรากฏใน พระราชบัญญัติงบประมาณเพิ่มเติม พระพุทธศักราช 2463 ความว่า ด้วยเหตุว่าในตอนต้นปีพ.ศ. 2462 ข้าวมีราคาแพงขึ้นกว่าปกติเป็นอันมาก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จ่ายเงินเพิ่มพิเศษให้แก่เสมียนพนักงานซึ่งได้รับพระราชทานเงินเดือน ตั้งแต่เดือนหนึ่งต่ำกว่า 60 บาทลงมาตลอดจนสิ้นยุคข้าวแพงประการหนึ่ง และกระทรวงพระคลังได้ผ่อนผันจ่ายเงินเบี้ยเลี้ยงเพิ่มขึ้นจากอัตราเดิมเนื่องจากข้าวแพง เช่นทหารตำรวจและนักโทษเป็นต้น กับทั้งได้จ่ายเงินเพิ่มให้กระทรวงทบวงการต่างๆ เป็นค่าสิ่งของเครื่องใช้แพงผิดจากธรรมดาอีกเป็นจำนวนมากอีกประการหนึ่ง เมื่อบายอชีเงินรายจ่ายจริงของแผ่นดินประจำพ.ศ. 2462 คงปรากฏว่าเงินที่ได้จ่ายไปทั้งสิ้น 12 554,953 บาท 95 สตางค์สูงกว่างบประมาณเป็นเงิน 6,504,115 บาท 95 สตางค์ส่วนเงินจ่ายพิเศษจากเงินคงพระคลังได้จ่ายไปจริงเพียง 9,819,357 บาท 84 สตางค์ต่ำกว่างบประมาณเป็นเงิน 982,476 บาท 16 สตางค์เงินจ่ายพิเศษที่จ่ายต่ำกว่า 982,476 บาท 16 สตางค์นี้เมื่อคิดหักกับเงินรายจ่ายธรรมดาที่จ่ายสูงกว่างบประมาณ เป็นเงิน 6,503,115 บาท 95 สตางค์แล้ว คงเป็นเงินที่จ่ายเกินงบประมาณประจำปีพ.ศ. 2462 เงิน 5,520,639 บาท 79 สตางค์ ภาพ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ประทับฉายพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมด้วยเหล่าเสือป่าที่สโมสรเสือป่า พระราชวังดุสิต ส่วนการที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กระทรวงพระคลังมหาสมบัติไปศึกษาและยอกร่างกฎหมายเก็บภาษีเงินได้จากบุคคลที่ร่ำรวยนั้น กระทรวงพระคลังมหาสมบัติได้ใช้เวลากว่า 10 ปีจนล่วงเข้าสู่รัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้ว จึงได้มีการตราพระราชบัญญัติภาษีเงินเดือน พุทธศักราช 2475 ขึ้นและเริ่มมีผลบังคับใช้เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2475 ต่อมาภายหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง สภาผู้แทนราษฎรได้ให้ความเห็นชอบให้ประกาศใช้พระราชบัญญัติภาษีเงินได้ และพระราชบัญญัติภาษีการค้าแทนการบังคับใช้พระราชบัญญัติภาษีเงินเดือนที่ได้บังคับใช้มาก่อนหน้า อนึ่งเมื่อกระทรวงพระคลังมหาสมบัติจัดทำงบบัญชีในส่วนที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เบิกจ่ายเพิ่มพิเศษแก่เสมียนพนักงาน รวมทั้งจ่ายเบี้ยเลี้ยงเพิ่มให้แก่ทหาร ตำรวจและนักโทษกับจ่ายเงินเพิ่มให้กระทรวงทบวงการต่างๆ เป็นค่าสิ่งของเครื่องใช้ที่ราคาสูงขึ้นผิดธรรมดาแล้ว ชาวต่างประเทศซึ่งเข้ามารับราชการเป็นที่ปรึกษาการคลังอยู่ในกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ซึ่งได้รู้ได้เห็นการจัดทำงบบัญชีดังกล่าวคงจะเห็นเป็นช่องทางที่จะเรียกร้องค่าตอบแทนให้แก่ตนเองและพวกพ้อง จึงได้อาศัยเหตุที่ทรงพระมหากรุณาเพิ่มเงินเดือนเป็นพิเศษแก่ข้าราชการชั้นผู้น้อยนี้ ยื่นฎีกาขอพระราชทานเงินค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นดังมีความตอนหนึ่งในจดหมายเหตุพระราชกิจรายวัน ประจำวันที่ 26 มกราคม พ.ศ. 2463 ว่า ด้วยเมื่อวันที่ 20 กันยายนศกนี้มีข้าราชการชาวต่างประเทศที่ได้รับราชการอยู่ในกรุงสยามมาช้านานรวม 25 นาย พร้อมใจกันทำฎีกาขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายทางราชเลขาธิการเป็นภาษาอังกฤษ ลงวันที่ 10 กันยายน ค.ศ. 1920 มีใจความว่า ทุกวันนี้การอยู่กินแพงขึ้นกว่าเก่าเท่าตัว และราคาตกต่ำขอเพิ่มอัตราเงินเดือนเบี้ยบำนาญและเงินพิเศษ allowance และยกตัวอย่างว่ารัฐบาลอังกฤษได้เพิ่มเงินอุดหนุนข้าราชการของเขามาแล้ว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราชเลขาธิการส่งฎีกาไปถวายกรมพระจันทร์ เสนาบดีกระทรวงพระคลังทรงพิจารณาและนำความเห็นมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายและต่อมานายเกรแฮมรับฉันทอมีหนังสือ ลงวันที่ 20 ธันวาคม เตือนฎีกาฉบับก่อนมาอีกได้ส่งไปสอบกระทรวงคลังต่อมาหม่อมเจ้าเณรรองเสนาบดีคลังชี้แจงตอบมาเป็นใจความว่า 1. อาหารการกินที่แพงขึ้นก็เนื่องด้วยการทำนาไม่ได้ผลเมื่อปีกลายนี้ แต่เห็นว่าเมื่อการทำนาดีก็ลดลงได้บ้าง 2. แต่การที่พร้อมใจกันถวายฎีกานี้ก็โดยเหตุที่ในเมืองต่างประเทศรัฐบาลเหล่านั้นอนุญาต ให้เพิ่มเงินเดือนพิเศษชั่วคราวทั้งชั้นสูงและชั้นต่ำ แต่ในเมืองของเขานั้นไม่ได้เพิ่มเฉพาะเหตุที่อาหารการกินอยู่และสิ่งของอื่นๆแพงอย่างเดียวแต่ income tax ก็ได้ขึ้นไปมากหลายเท่าอย่างประเทศอังกฤษขึ้นถึง 6 เท่าและ state รถแต่ก่อนไม่ได้เก็บภาษีนี้เลยเดี๋ยวนี้เก็บร้อยละ 6 ส่วนเมืองเราไม่ได้เก็บภาษีเช่นนี้เลย 3. ผู้ที่รับความลำบากเนื่องจากของแพงนั้น ใช่ว่าข้าราชการชาวต่างประเทศพวกเดียวหาไม่ได้ ถึงข้าราชการไทยและราษฎรก็เหมือนกัน ถ้าจะให้ข้าราชการชาวต่างประเทศก็ต้องให้ข้าราชการไทยด้วย ซึ่งถ้าจะลองคิดดูเพิ่มข้าราชการชั้นต่ำตามอัตราที่ให้อยู่แล้วประมาณ20%ลดอัตราเพิ่มตามขั้นที่สูงขึ้นไปตามลำดับจนถึงชั้นสูงสุดได้เพียง2%คงเป็นเงินเดือนที่จะต้องเพิ่มจ่ายอีกปีหนึ่ง2,300,000 เศษ ภาพ การทำนาที่สาทรเมื่อพ.ศ. 2480 เวลานี้ถ้าจะเพิ่มก็ชักเงินคงพระคลัง ซึ่งเหลืออยู่น้อยเต็มทีแล้วมิฉะนั้นก็ขึ้นภาษีอากรรายใดรายหนึ่งซึ่งเห็นว่าไม่เป็นทางที่ควร เพราะในเวลาคับขันเช่นนี้ราษฎรก็ลำบากเหมือนกับข้าราชการ และยังซ้ำร้ายที่ขาดประโยชน์ในการเพาะปลูกไม่ได้ผลอีก ถ้าแม้นว่าจะให้เพิ่มเงินเดือนข้าราชการ ส่วนประชาราษฎร์จะต้องเสียผลเพิ่มขึ้นอีก ดังนั้นจะทำให้เกิดความโทมนัสขึ้นได้ ก็จะมีเสียงติเตียนรัฐบาลด้วยประการต่างๆ จึงเห็นว่าตามคำร้องขอของพวกข้าราชการชาวต่างประเทศนี้ เป็นการเหลือความสามารถของรัฐบาลที่จะช่วยเหลือได้ โปรดให้ราชเลขาธิการส่งเรื่องนี้ทั้งเรื่องไปถวายสมเด็จกรมพระยาเทววงศ์เสนาบดีกระทรวงต่างประเทศเพื่อทรงพระดำริทางที่จะได้โต้ตอบผู้ถวายฎีกาไป สมเด็จกรมพระยาเทววงศ์ทรงร่างตอบเป็นภาษาอังกฤษถวายทรงแก้ไขเล็กน้อยแล้ว โปรดให้ราชเลขาธิการมีตอบไปในวันนี้ มีใจความว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรู้สึกในพระราชหฤทัยดียิ่งถึงความทุกข์ยากต่างๆภานอันหนักแห่งความทุกข์ยากนี้ได้แผ่กระทบกระเทือนตลอดไปทั่วโลกตั้งแต่เกิดมหาสงครามเป็นต้นมา อย่างไรก็ดีนับว่าเป็นลาภแห่งกรุงสยามอยู่ ที่ความทุกข์ยากเช่นนี้กระทบกรุงสยามเบาบางกว่าที่เป็นมาแล้วแก่ชาติอื่น ดังจะเห็นได้จากประการเช่นนี้ว่า ตั้งแต่มหาสงครามสิ้นลงแล้วมีชาวยุโรปพากันยื่นใบสมัครขอเข้ารับราชการเป็นจำนวนมากมาย ทั้งนี้แสดงให้เห็นว่าเป็นการยากเข็ญปานใดที่จะหางานทำในประเทศเหล่านั้น และการอยู่กินลำบากปานใดในที่นั้น เป็นการแน่อยู่แล้วว่าข้าราชการมีอาวุโสอย่างท่านซึ่งได้รับราชการมาช้านานและได้สำแดงให้เห็นปรากฏในความสามารถและความจงรักภักดีมานั้น รัฐบาลย่อมเห็นอกเห็นใจมากขึ้น แท้จริงในสมัยการอันเป็นที่เดือดร้อนเช่นนี้ ทรงสงสารพวกท่านเป็นอย่างยิ่งและเข้าพระราชหฤทัยดีในข้อความแห่งฎีกาของท่าน หากทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่ปลอดโปร่งแล้ว ก็ทรงยินดีที่จะให้ตามที่ท่านร้องขอมา แต่ความยุติธรรมมีอยู่ว่าถ้าให้พวกท่านได้เงินเพิ่มแล้วก็จะต้องให้พวกที่ได้รับเงินเดือนต่ำกว่าท่านได้รับเงินเพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่เมื่อได้ทำงบประมาณขึ้นแล้ว ปรากฏว่าการเพิ่มอัตราเงินเดือนทั่วไปเช่นนี้ จะต้องบวกจำนวนเงินในงบประมาณประจำปีขึ้นอีกก้อนหนึ่งประมาณ 3 ล้านบาท ซึ่งท่านคงจะรับรองว่าไม่ใช่ของง่ายที่จะจัดหามาได้ในการที่เป็นไปอยู่ณบัดนี้ หากว่ารัฐบาลบางรัฐบาลสามารถขึ้นเงินเดือนข้าราชการของตนได้ชั่วคราวแล้วนั้น ก็เป็นเพราะรัฐบาลนั้นมีเงินที่จะใช้จ่ายสะดวกกว่ารัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเช่นนี้รัฐบาลนั้นๆก็ได้ตั้งภาษีขึ้นใหม่และขึ้นจำนวนเงินค่าภาษีต่างๆสูงขึ้นอีกมากส่วนรัฐบาลสยามไซหาได้ขึ้นเงินเดือนเหมือนกับเช่นนั้นไม่หลายปีมาแล้ว อนึ่งที่ประชุมนานาประเทศปรึกษาเรื่องการเงินคลังเมื่อเร็วๆนี้ได้วางบทเป็นข้อแนะนำไว้ด้วยความมุ่งหมายที่จะล้างความยุ่งเหยิงแห่งการเงินคลังของโลกในปัจจุบันสมัยให้เป็นที่เรียบร้อยว่าประเทศทุกประเทศจะต้องพยายามเต็มความสามารถที่จะลดจำนวนเงินรายจ่ายประจำปีลงให้ถึงจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ซึ่งไม่เกินรายได้ประจำปีอาศัยข้อความที่ได้กล่าวมาแล้วข้างบนนี้ ข้าพเจ้าจึงมีความเสียใจที่จะแจ้งให้ท่านทราบว่า ไม่ทรงเห็นลู่ทางปลอดโปร่งประการใดในขณะนี้ ที่จะพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เพิ่มอัตราเงินเดือนของท่านตามที่ท่านได้กราบบังคมทูลร้องขอพระราชทานมาในฎีกานั้น ต่อจากนั้นก็ไม่พบว่าข้าราชการชาวต่างประเทศได้พร้อมกันทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานเงินค่าตอบแทนอีกเลยจนสิ้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว